ลมหนาวพัดมาพรมกับกินดอกแคจ้าทุกคนสบายดีจ้าทุกคนพบกับทองไปกับวันสาวลาวเหนือนะจ้ามนีวันจิพาทุกคนหันมาเห็ดเมนูดอกแคจ้าดอกแคนี่ก็เป็นดอกแคที่นาวันเก็บเองเก็บแล้วก็คิดโหดวันแล้วก็ฝากมาให้วันเนาะโอ้ยเนาะเป็นการแบบขอบใจยังยินแบบนี้ทุกคนสงสัยเราบอกว่าวันหันจิเห็ดเมนูอย่างแน่วันะเลยเลยจ้าไม่ต้องคิดเนาะก็คือมนีวันจะเห็ดอัวดอกแคนะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเห็ดกันเลยจ้าป้าขั้นตอนแรกก็คือเอาซินหมูมาซับๆจากซีผู้ใดที่มีซินหมูบดหรือว่า แบบซําเจทูมาจากตลาดแห่งเป็นการดีแต่มื้อนี้มันมีสิ้นมูแบบนี้มันก็สิเอามาสับๆหลับๆจังซี่ก็แล้วก็สีเอาสิ้นมูไปพักไปแล้วก็มันเลือกดอกแคโตจ้าดอกแคนี่มันจิเลือกตัวใดเป็นตัวทีบานแล้วมันจะเอาไว้เป็น่อมันหะนะแล้วส่วนตัวใดทีแบบมันยังฮุบๆอยู่นะมันสิเอาแบบว่าไปล่างแล้วก็มาซอยเนาะเอามาซอยแบบว่าเอามาผสมกับสิ้นมูหันเลยทุกคนเพราะว่ามันจะได้มีแบบรสชาติที่ว่าแบบแซ่บหะขั้นตอนล่างกับ่ยุงยาทุกคนเพราะว่าดอกแคมันบได้เปื่อนมันยังลายเน บนดอกอะบนมียงทางในมันบางอันกระตุกมูกมันก็เลยจะปิดจะต้องผาแล้วก็ดึงออกจังสี่เนาะก็คือบ่แมนผาดอกจีกแล้วก็ดึงอกกันนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็เอามาซอยการซอยก็แล้วแต่ด้วทุกคนผู้ใดทานยากให้มันมุนลายก็ซ้อยมันมุนผู้ใดยากแบบพอหยาบหนึ่งก็ตามใจด้อคือเกาแหละสูตรมันนะอร่อยไม่ซ้าจําสูตรไม่ได้ว่าซันเนาะในส่วนเครื่องปรุงก็จะมีตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นผักเทียมแล้วกับมักเพชรแล้วมันก็จะใส่แป้งนัวกับเกลือหน่อยเพื่อให้มันึ่างเพื่อแบบว่ามมัเนาวิลส่นบาเองีนขา เลยเนาะมันกะจิใ really? ส่เป็นรสดีแป้งนัวแล้วก็เกลือแล้วก็หนีตบทไายด้วยพริกไทยนะจ๊ะแล้วก็คนๆเนาะมันคนแบบนีบสะใจเดี๋ยวมันจะเอาถุงยางใส่มือก่อนเนาะเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่ามันเขาเครืองทาคนแบบจังสีนะเนาะขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆทุกคนค่อยๆคนไปเติมไปเนาะซิมรสสาบได่เด้อซิมว่ามันจางยังท่าว่ามันจางหรือมันเข้มจะอะไรกับแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวหนียังทันเนาะคนแล้วเรียบร้อยก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ใส่พักไว้เพราะว่าเขาจะมาเกี่ยมส่วนแบบในการนั้น ครื่อนะเขาจะเกียมแบบ อันนั้นแหละดอกแคทะเลเพราะว่าเขายังบ่ได้ล่างถือเขาจะมาล่างดิดในดิดอะไรทําไมมันออกเนาะเห็นวันล่างจังสีทุกคนอยาว่าวันล่างบพาสะอาดเด้อวันกะลูบๆเข่าในแล้วเด้อแต่ว่าวัน่บยากลูปลายแห้งลายเพราะว่ามันมาลายมือแล้วดอกแคมันเริ่มจะผุพลอยแล้วเนาะวันลูบแบบเดี๋ยวมันจะห่อบ่ได้ย่ะนะเนาะมันอ่อนโพดเนาะบางอันกระจีกไปแล้ววันกะแบบระวังสุดขีดแล้วเนาะเอาแต่ทางในที่มันเปื่อนออกแล้วก็ทูทูเมื่อเขาเกี้ยมทุกอย่างแล้วแล้วขั้นตอนอีก็จะคือเป็นขั้นตอนในการห่อทุกคนวัน มันจีหอแบบตามมีตามเกิดคือเก่าเนาะทุกคนชีจริงหันถ้าสมมติว่ามันมีตองหันมันคิดว่ามันจีเห็ดมดละกะสินบดมันกับเบงไว้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าบ่เป็นสินบดนะจินที่วันนั้นลาพะนะเพราะว่ามันลายโพดเนาะมันยานแบบมันมีแต่จินแล้วมันจะบ่เซอพ่ะนะแล้วส่วนสีไซดดกแค่ลายก็ยานแบบว่า ดอกแคหอมันพอหัะนะเพราะว่าบบมีตองทามีตองแล้วมันจิเอาดอกแคทั้งมดหถ่นมาสับๆแล้วก็หัใส่ตองเอามันจิคัก้วกง่ไงแฮงวันหอเกือบจะแล้วแล้วทุกคนบัญหาหัววันลืมยังเนาะวันลืมใส่พักหอมจ้าวันเลยเอาพักหอมมาซอยแล้วก็ใส่แบบมันแก่งเรือประมาณอ่ะเกือบเรึ่งนอนนี่มันก็เลยเอาพักหอมมาใส่เนาะจุดท้ายกับมีสีสันหน่อยหนึ่งเนาะลืมได้ไงเนาะโบมีก็เออโบใสยกับโบมีซีสันท่านั้นลืมเด็ดเจไดโบผูเลยเนาะแบบมันงงๆขนาดเฮ็ดกินลายอย่างพูดมันนี่ ฮะนะแต่ว่าไถ่ไทยแต่อย่างเดียวนี่แหละว่เป็นยังเนาะตุบไายอ่าใส่ซาดีกว่าบ่ใส่เนาะกะให้มันหอมอ่ะนะผู้ใดกินกะผู้ใดได้กินกะซุกดีแต่ว่าบางคนกะบ่มักเนาะบ่มักผักหอมจัิงสินะผู้ใดบ่มักกะกินตัวที่บ่มีผักหอมเนาะเมือวันฮอลเนี่ยอาจจะบ่ดเจ็บดีเด้อทุกคนเพราะว่าคือวันเว่าวฮัลเล็ มันมาลายมือแล้วเนาะมันอยากผู้พลอยแล้วเนาะมันพับไปพับมามันกระหักมันกระแตกจังสินะนี่จ้าแล้วแล้วเปจังใดเดเนาะสกิลในการห่อแบบมันงูมัยาแต่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้ละเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนที่มันจะสุกเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นมดวันเจียวไปหนึ่งก่อนนะจ้าทางหม้อไว้เกือบส้มมงทุกคนน้าจนเกือบแหงแล้วมันก็เลยปิดไว้แล้วก็เปิดใหม่เนาะมัสสันนาแหงแล้วไฟสีใหม่หม้อก่อนเนาะเฮ็ดกระซาซากว่าสีแล้วนะทุกคนมาลายขั้นตอนเติะอยากกินของซ่บตรงใจเย็นๆใจเย็นคือนำหลวงไก แท้ๆฮะนะไหวประมาณครึ่งส่วมงทุกคนมันหอมเข้ามาในห้องวันเนาะวันหนึ่งแล้วมันเข้าไปอยู่ในห่องมันมาเปิดเบิ่งทุกคนมันซุกเป็นทีเรียบร้อยจ้านี่น่ากินอยู่ด้เนาะสูตรแบบมือสมัครลินฮะนะทุกคนหอมแห้งแล้ววันกินนะรสชาติคือได้เลยคือกินเกือบมดเรือประมาณสี่ห้าอันนี่เลยทุกคนจ้าที่เห็ดหลายๆอย่างสี่ได้วันได้กินแล้วก็วันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์วันเด้อเด้อเดี๋ยวมีคลิปยังมาอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปนะจ๊ะ